ก็ขอกราบสวัสดีนะครับผมเพื่อนๆพี่ๆนักตกปลาทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาพบกับผมร้านธนากรฟิชชิ่งคอคนติดเบ็ดอุดรธานีนะครับหรือว่าหจกธนากรฟิชชิ่งไทยแลนด์นะครับวันนี้เรามีสินค้าตัวหนึ่งที่จะมานำเสนอนะท่านผู้ชมสินค้าตัวนี้นั่นก็คือ
เฮ้ย
กบขาเตะนะครับผมกบขาเตะนั่นก็คือสินค้าที่จะมารองรับนะครับช่วงน้ำกำลังแห้งนะครับแต่ว่าหลายๆจังหวัดก็น้ำท่วมก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับแต่ว่าเราต้องผ่านมันไปให้ได้นะครับถึงเราจะพึ่งใครไม่ได้เราก็พึ่งตัวเองไปก่อนนะช่วงนี้นะ
อืม
เออเพราะว่า เออไม่พูดเรื่องการเมืองดีกว่านะครับท่านผู้ชม
อืมโอเค
วันนี้นะครับเรามีสินค้าตัวหนึ่งที่จะมานำเสนอนะท่านผู้ชมนะนั่นก็คือไอ้เจ้าตัวนี้ กบขาเตะนะครับ
โว้
แต่ว่ากบขาเตะของผมอ่ะผมทำ option มาสองแบบนะครับสองแบบสองสไตล์นั่นก็คือเบ็ดเดี่ยวและเบ็ดคู่นะครับ
เบ็ดเดี่ยวและเบ็ดคู่
ใช่รองรับนะครับหน้า ฤดูการล่าปลาช่อนนะครับเพราะว่าฤดูกาลสักหน่อยจะเป็นฤดูกาลที่เราต้องออกล่าปลาช่อนกันแล้วนะครับเพราะว่า น้ำแห้งเกี่ยวข้าวช่วงข้าวใหม่ปลามันน้ำลดน้ำแห้งเนี่ยปลาช่อนจะกัดดีมากนะครับหรือว่าช่วงหน้าหนาวปลาช่อนนะครับธรรมชาติของปลาช่อนมันเป็นสัตว์ล่าเนื้อนะครับไม่ใช่กินพืช
หยดทุย
กินพืช
กินพืช
เหมือนปลา ตะเพียนปลาอะไรแต่ว่าปลา
ปลานิล
ปลานิลปลาตะเพียนอ่ะช่วงหน้าหนาวก็ลอยอยู่แล้วพวกนั้นเรายิงเอาดีกว่านะครับนี่ขาย
นี่ อย่างนี้ต้องซื้อต้องซื้อหน้ามาอีกฝ่าแล้วปะเนี่ย
ถูกต้องครับผมหน้าไม้ยิงปลาธนากรฟิชชิ่งนะครับนอกเรื่องไปย้ายไปไกลไปเยอะนะครับ
นี่ นี่
ไอ้ช่วงนี้ลิ้นเป็นอะไรปะ
ลิ้นพันเบิร์นบ่อย
นะครับท่านผู้ชมเพราะว่าช่วงนี้มันจะเข้าฤดูน้ำน้ำลดแล้วนะครับแล้วก็เข้าหน้าหนาวแล้วเพราะว่าเมื่อคืนนี้หมอกลงนะครับเริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วพายุพายุเริ่มออกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับฤดูการล่าปลาช่อนสักหน่อยนะครับท่านผู้ชมนะกำลังเข้ามาแล้วนะครับ เราก็เลยสั่งผลิตนะครับไอ้เจ้าตัวขาเตะเนี่ย มาทั้งเบ็ดเดี่ยว และเบ็ดคู่นะครับแล้วแต่ท่านผู้ชมคนไหนที่จะสนใจแบบไหนนะครับท่านผู้ชมนะผมอธิบายแบบนี้ ไอ้ตัวเบ็ดเดี่ยวเนี่ย บางคนบอกว่าถ้ามันโดนตัวใหญ่ก็โอเคนะครับแต่ว่าถ้าท่านผู้ชมจะไปเล่นปลาช่อนอ่าไซส์ไม่ใหญ่มากก็ เบ็ดสองขอนะครับแต่ว่า นะครับบางคนว่าเวลาเตะแล้วขามันชอบเข้ามาพันแบบนี้ก็ใช่นะแต่ว่าส่วนน้อยนะท่านผู้ชมเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยไอตัวขาของกบเนี่ยมันจะเข้ามาเล็กกว่านี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วมันเตะแล้วมันจะโดนเบ็ดนะครับแต่ว่ายุคนี้นะครับเขาพัฒนาแล้วเห็นไหมมันไม่โดนนะเนี่ย
อืม
อ่าเวลาลงน้ำไปมันก็ นะครับแต่ว่าตัวนี้ไม่โดนอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันเป็นเบ็ดเดี่ยวนะครับผมเบ็ดแข็งแรงทนทานนะครับผมโดนชะโดก็ไม่มีปัญหานะครับแล้วก็โครงตัวนี้นะครับทำมาจากลวดแข็งแรงทนทานอย่างแน่นอนนะครับธนากรสั่งผลิตเองนะครับแล้วก็
อื้อหือ
ถ่วงตะกั่วนะครับ น้ำหนักดีตีไกลแน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะโครงก็แข็งแรงนะครับไม่ฉีกขาดนะครับเวลาโดนปลาใหญ่ๆนะครับ กาดกันสวะเบ็ดเดียวทำเหมือนกาดกันสวะเบ็ดปลาช่อนเลยนะครับท่านผู้ชมนะมีลวดข้างในนะครับเวลากัดมันจะเป็นกาดหลังแข็งนะครับแบบนี้ปึกนี่ แบบนี้เลยท่านผู้ชมนะครับแบบนี้เลยนะครับ อ่าท่านผู้ชมนะครับฝากไว้ด้วยเลยเหยื่อตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาเปิดราคาให้ฟังนะครับเหยื่อตัวนี้นะครับสั่งสามตัวขึ้นไปนะครับ
เฮ้ย
ทางเราจะแถมกล่องใส่เหยื่อเหมือนเดิมนะครับหนึ่งกล่องนะครับ
แถมกล่องหนึ่งกล่อง
สามอ่าสามตัวขึ้นไปแถมหนึ่งกล่องนะครับกล่องจะเป็นประมาณนี้นะครับ ปิ้ง
ปิ้ง
อ่าโอเคสามารถใส่เหยื่อพวกนี้ได้ประมาณ ประมาณหกตัวเจ็ดตัวนะครับท่านผู้ชมนะพกพาไปได้สะดวกนะครับมีที่เวลาเราจะห้อยกับพวงกุญแจเราก็ห้อยได้เลยนะครับมีตะขอเกี่ยวให้นะครับเอ้ยไม่ใช่มีที่ล็อกที่เกี่ยวกับ
หกตัวอู้
อะไรวะพวงกุญแจ
อ่าหอกุญแจ
อ่านะครับท่านผู้ชมมีสีดังนี้นะครับท่านผู้ชมนะอ่ะมามาดูที่เบ็ดสองทางก่อนนะครับ จะเป็นประมาณนี้นะท่านผู้ชมนะ เห็นไหมงานของธนากรฟิชชิ่งเราออกแบบมาสุดยอดอยู่แล้วนะครับตัวเบ็ดนะครับให้ขี่หลังนะครับแล้วเบ็ดมันจะแหงนขึ้นนะครับเวลาเราวัด มันจะทำให้เบ็ดมันทะลุทะลวงนะครับเนื้อปลาได้ดีมากกว่านะครับ
นี่
ตัวนี้ตัวเตะเป็นตัวเล็กนะตัวเล็กมากนะครับตัวใหญ่ผมไม่ทำมางานชะโดมันมีทั่วไปแล้วแต่ว่าไอ้ตัวเล็กเนี่ยนะครับ มันค่อนข้างที่จะใช้งานมีประสิทธิภาพนะครับถ้าผมว่างตอนไหนนะผมจะไปลองทดสอบดูนะครับแต่ว่าเรื่อง action นะครับรับประกันทุกตัวนะครับ เตะน้ำดีทุกตัวนะครับเพราะว่าโครง ดวงเบ็ด กาดกันสวะ เนื้อยางผมเป็นคนคัดสรรเองนะผมไปตอนไปจ้างผมก็ไปดูแบบดูอะไรเองนะครับผมไป test ตีอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับพวกนี้ไม่มีปัญหานะครับน้ำหนักดีตีไกลขาเตะน้ำทุกตัวแน่นอนนะครับถ้าขาไม่เตะน้ำถ้าว่าขาไม่เตะน้ำนะครับสามารถส่งเคลมได้นะเพราะว่า
นี่
ก่อนส่งเรามี tester test นะครับเหียแล้วเหียลงพื้นแล้ว
โอ้โหโคตรสวยอ่ะ
นะครับเรามี tester test นะทุกตัว
อือหือ
สวยไหม อ่า
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
สุดยอดมามาดูที่สีนะครับ สีแรกนะครับเป็นสีส้มนะครับ
สีส้ม
สีส้มเขาเรียกว่าส้ม orange นะครับหรือว่าส้มบักบักฮูบักฮูสุก
orange บัก บักฮุงเฮิม
อ่าบักฮูสุกบักฮูเฮิมนะครับ นั่นก็คืออ่าเหมือนอ่ามะละกอนะครับที่มันสุกนะครับ เสร็จแล้วอันนี้ส้มสะท้อนแสงนะท่านผู้ชม ตัวนี้ส้มสะท้อนแสง อันนี้ก็สวยนะครับสำหรับตีไอ้ป๊อกชะโดนะครับ สีนี้จี๊ดมากเลย ตีไอ้ป๊อกสักหน่อยนะ เพราะว่าช่วงนี้นะผมจะอธิบายให้ฟังเลยช่วงนี้อ่ะท่านผู้ชมคอกอ่ะแม่มันวางลูกแล้ว ลูกก็ตัวเกือบเกือบเท่าแขนแล้วนะแถวบ้านผมอ่ะ
อุ้ย
สักหน่อยประมาณเดือนหน้าไปตีอ่า ตีปลาคอกอ่ะ ตีปลาเล็กอ่ะ ตัวประมาณโลอ่ะโลโลครึ่งเนี่ย
อืม
สุดยอดเหยื่อตัวเนี้ยบอกเลยกัดดีสีเนี่ย
ปลาปลาช่อนปลาปลาช่อนเท่าแขนแล้วพ่อค้าเท่าไหน
พอค้านเอ่อชิมิจุได้นะ
เฮ้ยทำไมมันเล็กจังเลย
ทำงาน มันไม่ค่อยตื่นอ่ะ ช่วงนี้ไม่รู้เป็นหาอะไรนะครับ
เออมัน <laughs> มันหนาวมันหนาว
มันหนาวหรือเปล่าไม่รู้ อ่า สีต่อมานะครับ สีสีสีนะครับ สีดำนะครับ
สีดำ
อ่า สีดำตัวนี้ก็โอเคนะท่านผู้ชมนะสำหรับที่ไหนน้ำใสๆนะผมบอกเลยว่าสีดำนี่จี๊ดสุดละเพราะว่ามันจะได้ตัดกับสีน้ำนะครับปลาช่อนน่ะ มันไม่เหมือนสเปกตรัมของสีที่ปลาช่อนมันมองขึ้นมาจากผิวน้ำนะนอกจากมันจะมองลายข้างนะ
อ่าฮะ
อ่าถ้าปลาช่อนลงลงไปจากผิวน้ำเราหมุนผ่านเนี่ย ถ้าเป็นน้ำใสสีพวกนี้จะมองไม่เห็น
อือฮะ
อ่า มันจะเหมือนแบบเรามองแสงตะวันอย่างเงี้ย มันมองไม่เห็นมันมองไม่ค่อยเห็นนะครับ มันไม่ตัดแสง มันไม่เหมือนเรามองแล้วตัดกับสีหญ้าสีอะไรแบบนี้นะท่านผู้ชมนะ ก็คือเวลาปลาช่อนมันมองขึ้นมา
อืม
อ่าแรงสะท้อนของผิวน้ำมันก็ทำให้มันกัดไม่ค่อยแม่นนะ ถ้าถ้าน้ำใสอ่ะ สีนี้ไม่ไม่เท่าไหร่นะครับ นอกจากจะไปตีแบบ ตีชะโดป๊อกนะชะโดป๊อกตีเล้าๆหน่อยเนี่ยกัดเหมือนกันนะครับ อันนี้สีน้ำที่มันขุ่นๆนะ แนะนำเลยสีดำกัดกัดแม่นสุดนะครับ อันนี้ก็เช่นกันนะครับ ตัวนี้ก็น้ำที่สีมันใสๆหน่อย ตัวนี้จะกัดดีมากนะครับ ตัวนี้ใช้ได้ทั้งน้ำสองสีนะ สีเขียวตัวนี้ใช้ได้ทั้งสองสีนะ จะเป็นน้ำใสน้ำขุ่นก็ได้ สีเขียวเนี่ยกัดกัดตลอดเลยนะครับ สีเขียวนี่จะกัดดีทั้งน้ำใสและน้ำขุ่นนะครับ ฝากไว้ด้วยนะท่านผู้ชมนะ ตัวนี้ตัวละเจ็ดสิบบาท
โว้ว
สามตัวขึ้นไปแถมหนึ่งกล่อง
แถมหนึ่งกล่องมาเลย
ได้
โว้ว
ราคานี้ทั้งเบ็ดเดี่ยวและเบ็ดคู่ตัวละเจ็ดสิบบาทสามตัวขึ้นไปแถมกล่องหนึ่งกล่องนะครับ
นี่
เหยื่อปลอมของเราไม่มีแพคเกจจิ้งนะครับ เพราะว่ามันไร้ประโยชน์มากๆนะครับ ท่านผู้ชมนะแพคเกจจิ้งมันทำให้ต้นทุนเราเพิ่ม แล้วเราต้องไปบวกกับลูกค้านะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับหนึ่งผมขายในราคาที่บวกเพิ่มนิดหน่อยนะครับ บวกเพิ่มนิดหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วราคาสินค้าเราบางตัวจะไม่เพิ่มอย่างเด็ดขาดนะครับ อย่างตัวที่ขายดีๆแบบนี้ไม่ไม่เพิ่มแน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะมันอาจจะมีแบบอ๋อ ไอ้พวกอะไรนะ อะไรที่เราแบบนำ
จำเข้า
จิ๊กจุกจิ๊กจิ๊กอ่ะพวกนั้นอาจจะขึ้นอ่าสองสามบาทนะครับท่านผู้ชมนะเพราะว่าบวกแวตนะครับเพราะว่าผมคิดไว้ตั้งแต่แรกแล้วนะครับถ้าเราไม่เข้าแวต
อ่า
นะครับ ในอนาคตมันจะยุ่งยากนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราก็ทำไว้ตั้งแต่ต้นๆนะครับ
ภาษีเข้าอ่ะ เออ
ทำไว้ตั้งแต่ต้นๆนะครับวางแผนนะถ้าเราจะเติบโตหรือว่าเราจะทำอะไรให้มันถูกกฎหมายนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราเป็นประชาชนเราต้องเสียภาษีนะ ท่านผู้ชมอันนี้บอกบอกว่าซ่านพูดในมุมของผมนะครับพูดในมุมของผมก็คือผมอยากทำให้มันถูกต้องนะครับท่านผู้ชมนะอย่างน้อยๆนะครับเวลาเกิดปัญหาขึ้นมาเราก็
นี่
เอ่อ จะได้มีอะไรที่เป็นโล่ป้องกันนะจริงๆท่านผู้ชมนะนี่ บอกไว้เลยโคตรสุดยอด อืม หกสิบห้า สามตัวขึ้นไปเหลือเหลือเท่าไหร่ปะเอ้ยสามตัวขึ้นไปแถมกอง
แถมกล่องไม่ใช่หกสิบห้าเจ็ดสิบดิ
อ่า เออเจ็ดสิบ
โอ้พูดผิดแล้ว
สามตัวขึ้นไปแถมกอง
แถมหนึ่งกล่องเลย
อ่าโอเคเดี๋ยวเรามาอัปเดตในงานของเหยื่อไม้เราดีกว่านะครับเพราะว่าธนากรสั่งทำมาน่าจะสองเดือนแล้วแต่ว่าเรา อ่าไปทำคลิปมันก็ไม่มีที่ตีเท่าไหร่นะครับช่วงนี้มันน้ำน้ำมันเขาเรียกว่าน้ำมันหลากนะครับท่านผู้ชมนะแล้วก็บางพื้นที่นานะครับเขาล้อมรั้วอย่างมิดชิดนะครับเราไปตีปลานาไม่ค่อยได้เลย
เขาเรียกว่าหมายวิ่ง หมายวิ่ง
วิ่งไม่ได้โลก
<laughs> โลกเหรอ่ะ
นี่ตัวใหม่ของธนากรนะครับนั่นก็คือกบกระโดดสามเหลี่ยมนะครับอันนี้อัปเดตให้ดูนะครับตัวละร้อยบาทนะครับท่านผู้ชมนะ
นี่ เฮ้ย เฮ้ยขายของปะนี่
อ่าขายของนั่นแหละกบสามเหลี่ยมตัวละร้อยบาทนะครับมีสามเหลี่ยมรอบนี้มีสามเหลี่ยมเพราะว่ารอบเมื่อกี้มีแค่กบโดดธรรมดานะครับ
<laughs> โอ้ อืมเอาขายอย่างนี้เลยเหรอ
สามเหลี่ยมมีมีหลายสีนะแต่ว่าเราไม่มีกล่องให้นะท่านผู้ชมนะ test action ทุกตัว action ผิดเพี้ยน
ใครโทรมาวะ
ไอ้โทรมาวะเนี่ย
เมียน้อยหรือเปล่า
อ๋อเดี๋ยวค่อยรับ
เออใครรับนี่
<laughs> ปิดเสียงเลยปิดเสียงเลย
โอ้
นี่
โคตรสวยอ่ะ
สุดไหมท่านผู้ชม
อืม
นี่นี่ดูดูดูทอทงธนากรลลลลลอนเห็นไหมธนากรลลอน
โอ้โห
สีสันสวยสดใสนะครับถ้า action ไม่ได้นะครับ หนึ่งท่านผู้ชมต่อสายหน้าประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ปอนด์ใส่กิ๊บไม่ต้องใส่ลูกหมุนนะครับแล้วก็ไม่ต้องถ่วงอะไรเยอะแยะมากมายรับประกันเลยโดดแน่นอนถ้าไม่โดดนะครับส่งคืนมาผมเคลมให้ทุกตัวนะครับท่านผู้ชม อ่ามีสีตามนี้นะครับกบกระโดดนะครับมีกี่สีหนึ่งสองสามสี่
โหเขียนมาร้อยตัวเลย
อ่ามันถุงละร้อยนะครับผมแต่ว่าผมสั่งมาเนี่ยกบโดดพันตัวนะครับแล้วก็กบสายพันตัวนะครับ
อืม
อ่าอันนั้นสามเหลี่ยมนะครับสีตามนั้น อ่าขายกันแบบนี้เลยขายเหมือนตลาดนัดนะครับท่านผู้ชมอันนี้โดดนะครับสำหรับงานปลาช่อนนะครับหลังเลียวนะครับท่านผู้ชมนะโดดหลังเลียวไม่ได้หลังหลังแอ่นนะตัวนี้โดดหลังเลียวนะครับสำหรับคน
เออ
หรือว่าหมายไหนที่ไม่ชอบ action แบบรุนแรงอันนี้สับสับแรงนะปับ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 เลยนะครับเสียงดังเลยแต่ว่าตัวนี้ อาศัยว่าเขาเรียกว่าโดดทรงเทพนะครับโดดทรงเทพนะครับ มันจะโดดไม่ค่อยแรงนะครับแต่ว่าสำหรับปลาช่อนแล้วนะครับถ้าน้ำตื้นๆตัวนี้จะกัดดีมาก
อืม
ไม่อาศัย action ที่มันรุนแรงมากๆนะครับ แต่ว่าอาศัย action แบบเราๆแบบโดดปุ๊บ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 มันจะเสียงดังปั๊บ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 นะครับ
อืม ปั๊บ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 
อ่าสีตามสีเดียวกันเลยนะครับ สีเดียวกันเลย แต่ว่าตัวนี้มันจะมีหลังดำเข้ามา นี่หลังดำสวย
โอ้โห
กัดกันสว่างเป็นแบบนี้นะท่านผู้ชมเวลาปลากัดเห็นไหมเนี่ยกัด นี่ ผมให้เขาเอาสายอ่ะร้อยปอนด์สายไอ้อะไรนะสายหน้านะฟลูโรคาร์บอนร้อยปอนด์มาทำนะตัวนี้นะ นี่เบ็ดหนึ่งโอ ชะโดก็ได้ท่านผู้ชมสบายมากนะครับ ช่อนก็ได้นะครับ ผมสุดยอดสวยงามมากนะครับ สีมีตามนี้นะครับ กบโดดนะครับ มาที่เหลือเป็นกบสายนะครับ อันนี้เป็นทรงใหม่นะครับ เอวยาวกว่าเดิมนะครับ แต่ว่าเป็นหลังร่อง หลังมันเป็นร่องนะท่านผู้ชม
เป็นร้อง
นี่กบกบสายหลังร่องนะครับ นี่หลังเซาะร่องนะครับสีก็มีตาม
โอ้
สีเหมือนกันเลยท่านผู้ชมก็ธนากรฟิชชิ่งนะครับ
โอ้ยสวยว่ะ
กัดกันสวะทุกตัวต้องเป็นแบบนี้นะ ถ้ากบธนากรนะครับ
อืม
กัดแล้วหลุด แต่ว่าถ้าโดนพวกผักบุ้งผักบุ้งไม่มีปัญหานะครับ ผมบอกเลยว่ากาดมันแตกยากมาก แต่ว่าถ้าเป็นปลากัดลงตรงๆแบบเนี้ยไม่พลาดปึก โดนโดนทุกตัวนะครับรับประกันเลยนะครับ
เรียบร้อย
action ผิดเพี้ยนนะครับ สามารถส่งเคลมได้นะท่านท่านผู้ชมครับนะครับ งานเรานะครับ ตามจริงกบพวกนี้มันต้องขายร้อยห้าสิบร้อยหกสิบร้อยเจ็ดสิบนะครับ แต่ว่าเราตัดเรื่องกล่องออกไปนะครับ เราขายเองขายให้ท่านผู้ชมเองโดยตรงเพราะฉะนั้นแล้วขายร้อยบาทก็ยังพอเหลือกำไรที่จะมาเลี้ยงลูกน้องนะ
เออถามถามดีว่าซื้อกบยางไปกล่องมันได้ใช้ปะ
กล่องได้ใช้ไหมก็ได้ใช้นะ
เออ
อะไรวะ กล่องอะไร
กล่องกบยางอ่ะ
กล่องที่กูแถมนะได้ใช้
ไม่ไม่ไม่หมายถึงว่ากล่องที่กล่องที่เป็นกล่องกระดาษหุ้มกบยางอ่ะเออ
โอ้ไม่ได้ใช้ครับ ผมบอกเลยว่าบางทีเอาไปอ่ะเราก็ไม่แกะออกนะครับ
เออ
ท่านผู้ชมได้เสียค่ากล่องให้กับแบรนด์นั่นแบรนด์นี่นะครับประมาณห้าบาทถึงสิบบาทเลย
เท่าไหร่ เย็ดเค
จริงๆอันนี้อันนี้พูดเรื่องจริงนะครับ
โหห้าบาทซื้อน้ำได้อีกอ่ะ
อ่าสำหรับคนทำแบรนด์นะอันนี้ผมบอกเลยต้นทุนกล่องกับต้นทุนกระดาษนะไม่ต่ำกว่าห้าบาทสิบบาทนะครับท่านผู้ชมนะเพราะฉะนั้นแล้วนะครับ
อือหื อ
ไปเสียอะไรกับ สิ่งไม่สำคัญอ่ะ
อะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ห้าบาทสิบบาทเราซื้อกิฟใส่ตีอย่าปลอมยังได้เลย
เออยังได้อ่ะ
ใช่ท่านผู้ชม อันนี้ขอฝากไว้ด้วยนะครับธนากรฟิชชิ่งนะครับ
เออ
นะเราจะคัดสรรสิ่งดีๆ มาขายให้ท่านผู้ชมโดยตรงนะครับ โดยที่ไม่ผ่านใครเลยนะครับท่านผู้ชมนะผมผลิตเองนะครับ จัดส่งให้ท่านผู้ชมเองใช้เองมีปัญหาเคลมกับผมได้ตลอดนะครับ มีทีมงานคอยตอบปัญหาท่านผู้ชมโดยแท้จริงนะครับท่านผู้ชมนะ ก็คือ เราจะเป็น บุคคลขายให้บุคคลนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วแต่ว่าทาง Shopee Lazada เราก็มีนะครับ แต่ว่าราคา เออมันอาจจะ สูงกว่าหน้าเอทางช่องทางเรานิดนึง
ใน ช่องทางเพจนิดนึง
ใช่เพราะว่าอันนั้นน่ะเขาจะหาค่าทำนงธรรมเนียมผมนะครับ
เหมือนกับเราไปยืมหน้าร้านขอขายอ่ะอืม
ใช่ แต่ว่าถ้าท่านผู้ชมนะครับ ถ้าเข้ามาทางเพจทาง YouTube ติดต่อทางไลน์นะครับ
อืม
ทางเรานะครับ สามารถนะครับตอบปัญหาท่านผู้ชมได้ทุกอย่างนะครับ
ก็คือแล้วแต่สะดวกเลย
ท่านผู้ชมต้องการแบบไหน อืม เอาที่ท่านผู้ชมสบายใจอ่ะ สบายใจกับผมก็ซื้อกับผมนะครับ สบายใจกับเอ่อช่องทางไหนก็ว่ากันไปนะครับ แต่ว่าสำหรับเราอ่ะ เราพัฒนาอยู่แล้ว ทุกวันเราคิดเราพัฒนา งานเราทุกวันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับเราท่านผู้ชมจะเห็นสิ่งใหม่ๆนะครับที่เกิดขึ้นกับวงการตกปลาเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับช่วงนี้ผมก็ไปเปิด ที่ทำ ปืนยิงปลานะครับสักหน่อยเดี๋ยวผมอัปเดตให้ดูนะครับ
เฮ้ยหน้าไม้หน้าไม้เดี๋ยว Facebook แบนอีก <laughs> เออ
อ่าหน้าไม้อ่าหน้าไม้ยิงปลานะครับท่านผู้ชมนะเรา จะพัฒนางานให้ท่านผู้ชมสนุกกับการ ใช้ของที่ไปตกปลาในราคาย่อมเยาที่สุดนะครับติดต้นทุนแล้วก็ ไม่สิ้นเปลืองนะครับแล้วก็ใช้งานตรงประเด็นนะครับผมพยายามจะทำคลิปให้เห็นทุกแบบทุก ทุกมุมทุก เขาเรียกว่า อริยบทของการตกปลานะครับเพราะฉะเพราะฉะนั้นแล้วท่านผู้ชมซื้อของกับผมอ่ะท่านผู้ชมจะซื้อไปแล้วไปใช้งานได้ตรงแบบที่ท่านท่านผู้ชมต้องการนะครับเพราะว่าผมมีคลิปวิดีโอมากกว่าสองร้อยคลิปวิดีโอนะครับมีการตกปลากับอุปกรณ์ตกปลาเกือบทุกแบบทุกสไตล์นะครับก็ขอขอบคุณมากๆนะครับท่านผู้ชมคนไหนที่
อ่า
คอยสนับสนุนหรือว่าสั่งซื้อสินค้าจากทางเรานะครับยังไงก็ถ้ามีปัญหาอะไรก็แจ้งแอดมินมาได้เลยนะครับเราพร้อมแก้ปัญหาให้ท่านผู้ชมโดยแท้จริงนะครับ เรานะครับขายของให้ท่านผู้ชมโดยตรงเพราะฉะนั้นแล้วเรามี เรามีความรับผิดชอบนะครับถ้ามีปัญหาอะไรจากการขนส่งขนส่งหรือว่าสินค้ามีปัญหาเราพร้อมแก้ไขให้ได้ตลอดนะครับโดยไม่ต้องรอเวลานะครับถ้าทักมาเราเห็นว่าโอเค ขนส่งทำพังทำเสียอะไรเราก็เคลมให้ใหม่เลยนะครับท่านผู้ชมนะโดยไม่มีข้อครหาใดๆนะครับแค่ท่านผู้ชมถ่ายคลิปวิดีโอตอนเปิดให้ผมด้วยนะครับเพราะว่าเวลาส่งกลับคืนมาผมจะได้ไปเคลมกับไปรษณีย์ได้นะครับไม่มาม้า
เทคสอง
จะเร็วสักแค่ไหนก็ต้องแพ้ราเพราะว่าราไปก่อนนะครับท่านผู้ชม
อ่า อ่ะฮะ นี่
ไปจำจากช่องไหนวะเนี่ย <laughs> บ๊ายบายท่านผู้ชมไปแล้วนะครับ
ไปละไปละ